สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะนวเศรษฐ์ครับจากหจกคอมบิเนชั่นกรุ๊ปครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอนครชัยศรีนั่นเองวันนี้เรามาทำการพ่นโฟมใต้หลังคานะครับเป็นคอกม้านะครับคอกม้าเพิ่งเปิดใหม่นะครับเนื่องจากลูกค้านะครับเล็งเห็นว่าคอกม้าเนี่ยร้อนมากแล้วก็กลัวม้าเนี่ยมีอาการไม่ปกติหรือว่าไม่สบายนั่นเองครับแต่ว่าภายในร้อนมากจริงครับเราได้เข้าไปสำรวจแล้วมีทั้งหมดสิบสี่คอกม้านะครับพื้นที่ทั้งหมดนะครับโดยประมาณห้าร้อยตารางเมตรครับฉีดหนาสองนิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธีการและขั้นตอนในการทำงานของเรามีอะไรบ้างและอุปสรรคของเราเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันเลยครับด้านในเลยตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่โซนที่กำลังจะพ่นนะครับที่กำลังพ่นอยู่นั่นเองนะครับก็คือโซนนี้ครับนี่ก็คือการ protect นะครับ protect ทั้งหมดเลยก็คือครอบคลุมหมดเลยไม่ให้มีละอองโฟมออกมาติดตะแกรงมุ้งลวดนะครับเพราะถ้าติดตะแกรงมุ้งลวดเมื่อไหร่ก็จะทำให้ขัดยากนะแล้วโฟมเนี่ยจะเกาะติดเหนียวแน่นมากตอนนี้เราก็กำลังพ่นอยู่ด้านในนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันกันว่าวิธีและขั้นตอนการพ่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วพ่นออกมาจะเป็นยังไงคนของเราพ่นกี่คนพ่นกี่เครื่องครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูเลยครับขั้นตอนการทำงานครับเข้าไปดูเลย และวันนี้นะครับเราก็ได้ทำการพ่นใต้หลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ทั้งหมดสิบสี่ล็อกนะครับพื้นที่ทั้งหมดห้าร้อยตารางเมตรนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยใช้เวลาทำการทั้งหมดสี่วันนะครับเราก็ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็บรรยากาศเย็นมากครับเย็นขึ้นมากเลยจากวันแรกที่เรามานะครับก็มีความร้อนนะครับแค่อยู่ในนี้พักเดียวนะครับก็เหงื่อไหลแล้วครับแต่ตอนนี้อากาศเย็นมากแล้วก็ทำให้ม้าเนี่ยอยู่ได้นะครับไม่ร้อนจนเกินไปนะครับก็เป็น ความต้องการของลูกค้าพอดีนะครับก็ลูกค้าก็เป็นที่พึงพอใจมากที่งานเสร็จตามกำหนดด้วยแล้วฝากท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเรื่องงานพ่น พี ยู โฟมใต้หลังคาแบบนี้นะครับฉีดโฟมใต้หลังคาหรือว่าใต้โรงงานบนหลังคาหรือว่าใต้พื้นนะครับพื้นบ้านนะครับหรือว่าทุ่นลอยน้ำโป๊ะลอยน้ำแพต่างๆถังสองร้อยลิตรนะครับก็สามารถติดต่อทีมงานพวกเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line หรือว่า TikTok นะครับฝากช่อง YouTube ด้วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อที่จะได้ติดตามผลงานดีๆก่อนใครนั่นเองครับอย่างคอกม้านี่ครับก็เป็นงานชิ้นแรกของพวกเรานะครับก็เป็นงานที่แบบว่าแปลกใหม่สำหรับพวกเราถ้ากดกระดิ่งไว้ก็จะได้รับชมก่อนใครนั่นเองครับส่วนวันนี้ผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และทีมงานบริษัท Combination Group นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับและขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปดีจนจบคลิปวันนี้ต้องขอลาแล้วครับสวัสดีครับ